สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็เมื่อวานแอดเพิ่งกลับจาก ยโสธรนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องการ สีวัดนะครับ ตั้งใจจะไปหาสมบัตินะครับ ก็พอดีปรากฏว่าเจอสมบัติที่วัดนะครับ สมบัติมาเล่นที่วัด แล้วก็ เจ้าตัวบอกว่าฝันแล้วนะครับ ก็วันนี้มีออมสินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันว่าสมบัติเขาได้ตัวไหนนะครับ เอาละครับรออยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ สมบัติ
สวัสดีครับ
แหมได้ข่าวว่าฝันดี ฝัน รัฐบาลหรือว่าออมสินเนาะวันนี้มีออมสินด้วย
เอา ฝันออมสินครับ
ฝันออมสินเหรอ
ครับวันนี้ฝันออมสินนะ
รู้ได้ไงว่าเป็นออมสิน
วันออมสินออก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ยังไงครับความฝันเอาฝันแรกก่อน
ฝันได้เลขออมสินฝันว่า เดินมาเข้าวัด เห็นหลวงตาเขาทำงาน ในโบสถ์
อืม
เหมือนเขาเทคาน แล้วเขา บอกว่าเขาถูกเลข
อืม
หลวงตาเสือ
อ๋อ
หลวงตาเสือบอกว่าถูกเลขอะไรหลวงตาหลวงตาบอกว่าถูก103
โอ้
ถูกเยอะด้วยนะ
เหรอ
ถูกประมาณ 5,000 เลยนะไม่ต่ำกว่า 5,000
โอ้ สามตัวเลย
ครับผม
อืม
ได้เลข3ตัวเลขนี้นะ
อืม อุ้ย103
ครับ103แล้ว เมื่อวานผมมาซื้อลอตเตอรี่ผมมาหาเลข03
อืม
มาเจอหลวงตาเสือ หลวงตาเสือก็หาเลข03เหมือนผมอีก
อ้าว
มันเหมือน
ไม่
ความฝันมันตรงกันนะ
แล้ว สมบัติไม่คิดว่าเลขนี้จะไปรัฐบาลเหรอ
ผมว่าเข้าออมสินเขาบอกว่าออมสินก่อน
อ๋อคือในฝันใช่ไหม
ว่าเลข คำในฝันบอกว่าเลขออมสิน
อ๋อ
ออมสินออกแล้ว103หลวงตาเสือถูกไม่ต่ำกว่า
โอ้
5,000
คือยังไงในฝันนั้นดูเขาถ่ายทอดหรือว่ายังไงหรือมีคนตะโกน
ไม่ได้ถ่ายทอด
อ๋อแต่มีคนบอก
มาเจอหน้างานหลวงตาทำงานหลวงตาบอกว่าถูกเยอะ
อ๋อ อืม อืม ก็ ถ้าออมสินไม่มาก็ต้องไปรัฐบาลเนาะ
ครับผม
และยังไงครับอีกฝันที่ว่าเป็นของรัฐบาลฝันว่ายังไงครับ
อีกฝันได้2ตัว
อืม
ฝันว่าตัวเอง ไปเจอควาย3ตัว ควาย3ตัวนั่งกินหญ้า กำลังยืนกินหญ้า กันนะแต่ควายอีกตัวไปใกล้มันไปลูบมันมันขวิดซี่โครงหัก
อืม
ซี่โครงหักแต่ไม่ออกเลือดนะมันเหมือนช้ำๆจะหัก แต่ปวดอยู่นิดๆนะ แล้ว ไอ้ควายตัวนั้นมันก็หายปั๊บมันกลายมาเป็นคน เด็กประมาณ5 ขวบตัวดำๆ หุ่นท่วมๆนิดหนึ่งก็ว่าเขาบอกว่า
อ๋อ
ถ้าพ่ออยากสบายอ่ะ
อืม
ผมจะให้เลขพ่อ
อืม
แล้วเลขอะไรเขาบอกว่า26 26ตัวเดียวครับ
อื
เลขสวยมากเลย
ม
ฝันเมื่อคืนด้วย
อ๋อ คือยังไงควายนั้นกลายร่างเป็นคนมนุษย์
เป็นคนเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ
เป็นเด็กตัวดำๆประมาณอายุ5 ขวบมาขอโทษว่าผมเป็นพ่อ
อืม
พ่อที่ผมขิดพ่อซี่โครงหัก ถ้าพ่ออยากสบายผมจะให้เลข
อ๋อ
ให้26วัว
โอ้26ตัวเดียวเลย
ครับ เลขสวย
อืม
ผมชอบด้วยเลขนี้26
26เนาะ
ครับ เลข2ตัว
เพื่อน FC เนาะก็ย้ำตัวเลขออมสินคิดว่าเป็นมาออมสินเนาะ
ออมสิน103
ก็วันนี้เพื่อน FC ก็รองพื้นไปก่อนเนาะ ถ้าไม่มายังไงก็ อาจจะไปตามไปรัฐบาลก็ได้เพราะว่าเลขนี้ก็มีเขาเหมือนกันนะครับ อย่าลืม7 1เป็น7ก็ได้เนาะ703อะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ เลข2ตัว คิดว่าน่าจะไปรัฐบาล
ครับ26
26นะครับ
26อาจจะเป็น92ก็ได้
อ๋อกลับหัวเป็น29
ครับผม
โอ้ใช่ใช่ใช่
392มันนี่สวยมากเลยควาย3ตัว
ควาย3ตัว แค่นี้เนาะ
ครับผม
เอาละครับ เพื่อน FC นะครับวันนี้ก็บังเอิญนะครับ มากนะครับที่มาเจอสมบัติที่วัดนะครับกำลังจะไปหาที่บ้านนะครับ ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับเพื่อน FC ก็ลองไปดักออมสินไว้สักหน่อยนะครับเลขสมบัตินะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าไม่มาก็ลองไปตามรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสมบัติมากนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นออมสินกันก่อนนะครับว่าเลขสมบัติจะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ขอบคุณสมบัติมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผม